พี่น้องอยุธยาหลายพื้นที่รอบเกาะเมืองยังคงสาหัสสากรรจ์กับน้ำท่วมสูงมิดหลังคาบ้านยังคงมีอยู่ค่ะเราติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยไปที่สายของแอดมินเพจอยุธยาอยุธยา Station ค่ะน้องแอดมินคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราคุยกันตอนนั้นสาหัสมาคุยกันวันนี้หนักกว่าเดิมหรือดีขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
อ่า หนักกว่าเดิมค่ะพี่โอ๊คเสียงเสียงน้องอาจจะไอ้นี่หน่อยนะเพราะว่าตอนนี้อยู่กับขบวนม็อบที่สี่แยกไฟแดงอะค่ะ
โอ้ อ่า อ๋อค่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้คือม็อบเราไปที่ไหนกันจ๊ะ
ที่สี่แยกไฟแดงอำเภอเสนาค่ะ
อ่าทำอะไรกันเอ่ยไหนเล่าเล่าเรื่องม็อบก่อน
เขามาประท้วงเรื่องน้ำกันนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขารับกันไม่ไหวแล้ว
เออ เราสาหัสขนาดไหนบ้างสะท้อนให้ฟังผ่านตรงนี้กันหน่อยค่ะ
ถ้าถ้าให้เห็นภาพอย่างบ้านหน่องอะระดับตัวบ้านชั้นสองอะสูงกว่าระดับน้ำปีห้าสี่
โอ้
อ่า แล้วเมื่อปีที่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปล่อยอยู่สามพันหนึ่งแอร์ไม่ท่วมนะคะแอร์ชั้นล่างไม่ท่วม
อ่า ค่ะ อ่า
แต่ปีนี้ปล่อยอยู่สองพันเจ็ดแอร์ชั้นล่างท่วมหมดแล้วค่ะ
อืม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไม่รู้เนาะ
อ่า เพราะพื้นที่รับน้ำเราแคบลงอย่างที่เคยอธิบายให้ฟังตอนนั้นแหละค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็มากขึ้นมาจนถึงตอนนี้ที่เขาปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
แถวบ้านเราก็เลยท่วมหนักมากขึ้น
หนักค่ะจมกันไปเกือบเกือบทั้งหมู่บ้านแล้วอ่ะเพราะว่าบ้านน้องสูงสุดแล้วไง
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อบ้านน้องหน่องสูงสุดแล้ว
ค่ะค่ะ
ของน้องหน่องเนี่ยเป็นเป็นบ้านใต้ถุน
เป็นบ้านสองชั้นค่ะแต่แต่ชั้นบนน่ะสูงกว่าระดับน้ำปีห้าสี่
อ๋อ อ่า
อ่า
ชั้นบนก็คือน้ำเข้าแล้วเรียบร้อย
ยังค่ะใกล้แล้ว
อ๋อใกล้แล้วเหรอ
ค่ะแต่ชาวบ้านในหมู่บ้านน่ะคือท่วมชั้นบนกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อเพราะอย่างที่บอกว่าบ้านเราสูงกับบ้านบ้านอื่นนะเนาะแต่ชาวบ้านคือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือท่วมกันขนาดที่ว่าในหมู่บ้านที่น้องหน่องอยู่นี่อยู่ในบ้านกันไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอยู่อาศัยกันยังไงบ้างคะสามเดือนมาละ
ก็คือตอนนี้ก็คือหนุนบ้านไปจนแบบหัวติดหลังคาแล้วถ้าใครอยู่ไม่ได้ก็บางคนเขาก็ย้ายไปอยู่ถนนกันนะคะบางคนถ้าอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องเหมือนไปเช่าหอไปเช่าอะไรอยู่ก็คือต้องดิ้นรนกันเองอะค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่ายังคงอยู่ถนนเราคุยกันเดือนก่อนเนอะน้องหน่องที่บอกว่าไปอยู่บนถนนแล้วก็ไม่รู้ว่ารถจะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเสยเอาเมื่อไหร่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะค่ะ
วันวันก่อนที่เราคุยอะน้องหน่องและน้องหน่องบอกว่าอยากจะคุยกับหน่วยงานใครก็ได้ของงบในเรื่องการดีดบ้านมันมีคืบหน้าบ้างแล้วหรือยังคะ
ค่ะ อ่า อ่า ไม่มีเลยค่ะ
โอ้ ถามใครถามใครก็ไม่มีสสละคะวันก่อนพี่คุยกับสสสสพรรคประชาชนได้ไหมสสในพื้นที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าได้คุยกับสสไหมเห็นสสบอกว่าเขาเขาก็ดูแลอยู่เหมือนกัน
อ่า ในความรู้สึกน้องอะหน้าที่สสของเขาอะคือเขามีหน้าที่เก็บปัญหาแล้วก็เอาไปสะท้อนในสภา
อ่า
ส่วนคนที่จะลงมือทำจริงๆอะมันไม่มันไม่ใช่สสไงมันต้องเป็นคนที่สามารถสั่งการได้ไง
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่านั่นแหละค่ะ
อืมดังนั้น
น้องว่าสสเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วอะ
อ่าอ่าเขาก็รับเรื่องแล้วก็ไปพูดในสภาแต่ก็ในทางปฏิบัติจากหน่วยงานราชการก็ยังคง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ช่วยอะไรไม่ได้
ค่ะ
เหมือนกับแค่รอเวลาให้น้ำมันลดเองแล้วค่อยไปเยียวยา
ถูกค่ะ
ใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่เราต้องการตอนนี้แล้วม็อบเรามาตอนนี้จะไปสี่แยกไฟแดงอำเภอเสนาเราต้องการอะไรคะน้องหน่อง
ค่ะ ค่ะ ต้องการให้ให้คือตอนนี้การระบายน้ำมันคือแนวดิ่งจากเหนือดิ่งลงมาเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็ลงอยุธยาสุพรรณใดๆก็ตาม
อ่าอ่า อ่า ค่ะ
การระบายน้ำจริงๆมันไม่ควรเป็นแนวดิ่งค่ะมันควรกระจายออกซ้ายขวา
อ่า
ก่อนที่จะมาถึงอยุธยาเราต้องการให้กระจายน้ำแบบนั้นค่ะ
อืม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  ซึ่งซึ่งในปีก่อนๆกระจายไหม
น่าจะมีการกระจายนะคะแต่ปีนี้เท่าที่ฟังนโยบายการบริหารน้ำเขาเป็นแนวดิ่งไง
อ่า ทราบเหตุผลไหมคะ
เหตุผลหลักๆเท่าที่ทราบนะคะก็คือว่าจำกัดพื้นที่ให้ท่วมแคบลงเพื่อที่จะให้ความเสียหายอ่ะมันน้อยลง
อืม อืม
เหมือนกับว่าสมมติว่าประเทศไทยเรามีห้าร้อยหลังคาเรือนสมมตินะคะ
อ๋อ อ่าอ่า
ต้องการจำกัดให้แค่สิบหลังเนี่ยท่วมไม่ต้องการให้ห้าร้อยนั่นน่ะแบบแบบเดือดร้อนกันเยอะๆอะค่ะจำกัดไว้แค่สิบหลังนี้พออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดังนั้นซ้ายขวาก็จะท่วมน้อยลงแต่ตรงที่จำกัดเนี่ยมันสูงมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้มีการเยียวยาหรือมาดูแลอำนวยความสะดวกอะไรให้เลยจากการที่
มีมีที่ว่าจ่ายเงินมารอบละเก้าพันนะคะนั่นแหละแล้วก็แล้วก็มีมีเต็นท์จากรอบแรกแต่ทีเนี้ยด้วยความที่
อืม อ่าอ่า
คือถ้าให้หน่องพูดแบบกลางๆเลยอะด้วยความที่มันท่วมเยอะท่วมนานนะคะ
อ่า อ่าอ่า
พอพอการช่วยเหลือมันลงมารอบแรกๆหมดแล้วอะรอบหลังๆมันก็เริ่มเริ่มแบบ
อืมอืม
มันน้อยแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันนานแล้วมันไม่มีใครคาดคิดว่ารอบนี้มันจะกลับมาท่วมเยอะไงคะ
อ่า
อ่า
ตั้งแต่ฤดูฝนมาจนถึงจนถึงเนี่ยเข้าเดือนพฤศจิพฤศจิกาซึ่งมันควรหนาวแต่ฝนก็ยังตกเนี่ยเนาะมันมีบางช่วงไหมที่ปริมาณน้ำค่อยๆลดลงน้อง
ค่ะ ค่ะ มันลดลงไปรอบนึงแล้วค่ะลดไปถึงสองพันแล้วก็ตอนนี้ติดดีดกลับมาสองพันเจ็ดแล้วค่ะ
ๆอ่าหมายถึงว่าปริมาณน้ำที่บริเวณบ้านก็ก็คือเตี้ยลงด้วยน้ำลดน้อยลงด้วยตอนนั้น
ค่ะ
และตอนนี้มันก็กลับขึ้นมาสูงอีก
ถูกต้องค่ะ
แต่ก็ลดลงไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านได้ช่วงที่ลด
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่าละทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็เลยนัดหมายกันตั้งแต่เมื่อแปดโมงเนาะในการไปที่แยกไฟแดงอำเภอเสนาเราอยากจะไปเจอกับใครอยากจะไปสะท้อนเรื่องนี้กับใคร
ค่ะ ค่ะ จริงๆจริงๆหน่องอ่ะมาทำข่าวที่เขานัดนัดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เท่าเท่าที่
อ่า ค่ะ
เท่าที่ฟังเนี่ยเขาก็คืออยากจะไม่ให้มีคนมาฟังเขาบ้างและในความคิดหน่องอ่ะคนที่จะมาฟังเขาแล้วเห็นผลน่ะมันต้องเป็นคุณธรรมนัสอะค่ะ
อืมอืมอืม อ่ารัฐมนตรี
อ่าเพราะเพราะเพราะสายตรงเลยเอาเอากันตรงๆเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
หัวหัวสุดและหัวแถวและ
เกษตร อ่าอ่าอ่า
ต้องต้องเป็นเป็นเขาเท่านั้นไม่งั้นไม่งั้นเรียกร้องไปอะค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เราไม่รู้ว่าหายไปไหมเรียกร้องคุณม็อบก็ม็อบไป
อ่า อืมอืมอืม
ผมก็มารับฟังแต่สุดท้ายแล้วมันยังไงต่ออะ
คือคือมันต้องพุ่งเป้าเลยไปที่คนที่สามารถจะช่วยเหลือดูแลได้โดยตรง
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 ค่ะแต่วันนี้คุณภราดรจะมาค่ะ
อ่าแล้วดังนั้น อ่าอ่าเอาคุณภราดรจะไป จะจะมาที่ที่เนี่ยเหรอคะที่เสนาเนี่ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เช้าเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เรามามารออยู่ที่สี่แยกหรือยังเอ่ย
สี่แยกไฟแดงใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าคุณพลดอนปริศนานันทกุลจะมาหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ
อืมแต่ในเบื้องต้นทางทีมงานเขาแจ้งว่าจะมาเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะเขาประสานมาแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคดังนั้นแล้วสิ่งที่เตรียมจะพูดน้องหน่องจะได้พูดด้วยไหมหรือว่าเขามีแกนนำชาวบ้านพูด
แต่ตัวหน่องตัวหน่องไม่ไม่ไม่ได้นี่นะตัวหน่องไม่ได้แบบเป็นคนแบบหัวม็อบหรือว่าเป็นคนไอ้ที่นี่นะคือหน่องมาทำข่าวแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีแกนนำมาแหละค่ะพูด
อ่า คือ อ่า อืมอ๋อแล้วก็คือเป็นสื่อนั่นแหละเพราะเราเป็นเพจใช่ไหมแอดมินเพจอยุธยาอยุธยาสเตชัน
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วน้องหน่องเองได้คุยกับแกนนำบ้างไหมว่าสิ่งที่เดี๋ยวจะพูดกับคุณพลาดอนเป็นรัฐมนตรีเหมือนกันเนี่ยจะพูดอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ยังเลยค่ะเพราะว่าน้องติดสายพี่โอ๊คอยู่ <laughs> น้องก็เลยเนี่ยตอนนี้เขากำลังด่ากันลุ่มล่ำน้องยังคุยเลยไม่ได้นะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วพี่โอก็รอติดตามแล้วกันนะน้องๆก็ก็ไปไปทำข่าวเพิ่มขอบคุณมากเท่านี้ก่อนละกันขอบคุณมากน้องๆสวัสดีค่ะ
เออ ค่ะ ได้ ได้ค่ะได้ได้ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ประมาณว่าหนูก็รอจะไปคุยกับแกนนำอยู่เหมือนกันละค่ะหนูติดสายพี่โอ๊คอยู่เนี่ยแหละค่ะนี่แหละคุณระวังเขายังเดือดร้อนอยู่ค่ะเพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาเขาระบายน้ำคือไม่ระบายเพิ่มก็ไม่ได้เพราะปริมาณน้ำเหนือมันลงมาเยอะก็เลยต้องระบายน้ำเพิ่มเมื่อวานตีสี่เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่นอกคันกั้นน้ำได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอยุธยาก็โดนน้ำเพิ่มขึ้นทั้งบางบานผักไห่เสนาบางไทรบางปะอินอำเภอพระนครศรีอยุธยาอ่างทองน้ำก็เพิ่มขึ้นทั้งป่าโมกวิเศษชัยชาญอำเภอเมืองอำเภอชัยโย แจ้งเตือนประชาชนยกของขึ้นที่สูงประชาชนบอกไม่รู้จะยกไปไหนแล้วแค่นี้ก็สูงที่สุดแล้ว ตำบลวัดตะกูอำเภอบางบานน้ำท่วมมาร่วมสี่เดือนบางจุดสูงร่วมสามเมตร เคลื่อนย้ายทรัพย์สินหนีน้ำไปไหนไม่ได้แล้วค่ะตั้งเต็นท์นอนกันอยู่ริมถนน ปีหกแปดปีนี้เขื่อนเจ้าพระยาน่าจะระบายน้ำสูงสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่เมื่อตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ ห้าสี่ตอนนั้นระบายน้ำสูงสุด สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปีหกห้าระบายน้ำสูงสุด สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อันเนี้ยปีก่อนๆหน้าที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เนี่ย ระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยามากกว่านี้แต่ว่าปีนี้อย่างที่น้องหน่องอธิบายพื้นที่รับน้ำถูกจำกัดให้แคบลงไม่ค่อยได้ไปซ้ายไปขวาจุดตรงเนี้ย รับน้ำมากขึ้น ชาวบ้านก็เลยเดือดร้อนสาหัสมากขึ้นเฉพาะตรงจุดแถวนี้เลยชาวบ้านก็ดีดบ้านกันขึ้นไปบ้างแล้วดีดยังไงก็ยังไม่พ้นเพราะปริมาณน้ำมากขึ้น น้ำตาร่วงเลยค่ะชาวอยุธยาน้ำตาร่วงร้องหานายกอนุทินหมดทางสู้น้ำท่วมเกือบมิดหลังคาแล้วเป็นความเดือดร้อนของประชาชน คูคลองรอบเกาะเมืองตำบลท่าวาสุกรีอยุธยาระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรจากการที่ระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยามากขึ้นเพิ่มการระบายน้ำ ตำบลวาท่าวาสุกรีอยุธยาคูคลองรอบเกาะเมืองน้ำสูงขึ้นอีก ประมาณฟุต สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรภายในคืนเดียวยังคงเดือดร้อนสาหัสพี่น้องอยุธยาค่ะ